จะมีเรื่องร้อนรนอยู่ตลอดเวลามันเป็นงูไฟอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศสามดาวจะเกิดอาการชนิดว่ารุนแรงแบบสาหัสสากัน
สุดท้ายอาจารย์ในทางโหราศาสตร์บ้างล่ะ
เออ
นะเหลือเวลาอยู่สัก สองสาม นาทีปีหน้าสำหรับรัฐบาลสำหรับบ้านเมืองอาจารย์มองเห็นอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ผมเคยบอกแล้วว่าปีหน้าเนี่ยมันเป็นปีมะเสง ปีมะเสงเนี่ยมันเป็นธาตุไฟ เขาเรียกว่างูไฟ รัฐบาลเนี่ยตลอดระยะเวลาที่จะเป็นไปของปีมะเสงปีหน้า แม้ว่าจะมีทุกอย่างขับเคลื่อนไปได้แต่จะมีเรื่องร้อนรนอยู่ตลอดเวลาเพราะมันเป็นงูไฟ จึงไม่สงบนิ่ง สถานการณ์การเมืองต่างๆเนี่ยยิ่งดูแล้วเขาบอกว่าดาวพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภนะฮะดาวเสาร์อยู่ในเรือนลาภะนี่เอาหลักสั้นๆมีหลายดวงดาว พูดง่ายๆว่าเรื่องเศรษฐกิจจะเดินไปได้ดี เรื่องการลงทุนใหญ่ๆกิจการใหญ่จะเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่า การเมืองมันไม่นิ่งอยู่ตลอดเวลา ถ้าพ้นของปีงูไฟไปได้แปลว่าปีหน้าเนี่ยยิ่งเขาบอกว่าปลายปีเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์เนี่ยที่ทำให้เกิดปัญหาอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเวลาดูหมอดูเนี่ยเขาดูดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของอำนาจอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศสามดาวเลยเนี่ยแล้วจะเกิดขึ้นในเดือนกันยาธันวาจะมีปัญหาทั้งในสภานอกสภาแล้วก็จะร้อนแรง ก็แปลว่าปลายปีจนกระทั่งต้นปีเนี่ยปัญหาของรัฐบาลเนี่ยทั้งการชุมนุมการประท้วงปัญหาภายในสภาการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เขาบอกว่าจะเกิดอาการชนิดว่ารุนแรงแบบสาหัสสากัน แต่ ผ่านไปได้
อืม
ประคับประคองไปได้ แต่จะมีการปรับครม.ปรับคนปรับพรรค โดยลำดับอยู่ตลอดเวลา พอพ้นจังเดือนเมษาของปีหน้าเป็นต้นไปรัฐบาลนี้จะไปได้ ตลอดรอดฝั่งและก็ยาวไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอันนี้คือ
ยาวแล้ว เพราะว่าโครงการใหญ่ๆการลงทุนลงทุนมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นการเมืองอาจจะมีอุปสรรคขวากหนามบ้างหนักแต่เอาตัวรอดไปได้อะนี่คือการเมืองไทยตลอดปี หกเจ็ด แล้วมองข้ามไปถึงปี หกแปด ด้วยครบถ้วนกับอาจารย์วันชัยนะครับทั้งมองการเมืองมองกฎหมายโหราศาสตร์ปิดท้ายด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วันชัยมาพูดคุยกันครับ